ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
เอาแล้วนะก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผม AimGodz1 วันนี้ผมก็จะมาสอนตัดต่อคลิปเหมือนเคยนะ วันนี้จะเป็นคลิปแนวแบบ slow slow ทำภาพละมุนละมุนเนาะโอเคก่อนอื่นหมดให้ทุกคนไปเอาท่ามานะ ก็คือเราจะถ่ายสักประมาณ5ท่านะ เนาะ โอเคท่าที่1เลย เดี๋ยวผมก็ จะมาเลือกท่าก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นท่าที่1นะ นี่เลย ฟุบ แล้วก็ ท่าที่2เอาท่าไหนดีวะ อันนี้ก็จะเป็นท่าที่1เนาะโอเค ท่าที่2ท่าที่2ท่าที่2เอาท่าไหนดีอะ <laughs> ไม่รู้ว่าทุกคนผมไม่รู้จะท่าไหนดีเนาะ ท่าที่1แล้วก็ ไม่รู้ว่ะ <laughs> เอ๊ะทุกคนผมไม่รู้จะท่าไหนดีเนาะ อันนี้เนาะอันนี้เอาเป็นท่าที่2แล้วกันเนาะ นี่ท่าที่2แล้วก็ ท่าที่3นี่แล้วก็ ท่าที่4ท่าที่5เป็นท่านี้แล้วกัน เนาะ โอเคหลังจากได้มา5ท่าแล้วขั้นแรกให้ทุกคนมากดเต้นนะ ก็คือกดเต้นไปเลยท่าหนึ่ง
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
ผมอยากเป็น ท่านี้แล้วกันเนาะ
I'm starving.
เอ้ยไม่เห็นว่ามันบังจอวะ <laughs> ขอเปลี่ยนท่าทุกคนนะมันบังกล้องหมดเลยมันไม่เห็นอะไรเลยเนาะ โอเคท่านี้เนาะ
Oh man, I should have finished those deep fried chicken wings from last night.
นี่ ท่าที่ 1 โอเค
I'm starving.
หลังจากได้ท่าที่1แล้วก็เปลี่ยนชุด ฟุบนี่ท่า ที่ 2
It's time for us to reunite.
นี่อันนี้ผมอยากเป็นท่าที่2นะ โอเคแล้วก็ไปท่าที่3ท่าที่ 3
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
นี่ โอเค แล้วก็ไป ท่าที่4นะรอบนี้นี่ท่าที่4ท่า ที่ 4ผม
I'm the leader of
เอาเป็นท่าไหนวะ2 4 5เอามันครบ5อยู่นี่อ๋อนี่ท่าที่4เนาะ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ท่าที่ห้า ท่าที่ห้าก็จะเป็น
Chegou a hora, solta o som.
ท่านี้ นี่ โอเค เดี๋ยวเราไปขั้นตอนต่อไปกันเลย เอาแล้วนะขั้นตอนนี้ก็คือเข้าสู่ CapCut ไปเลยเนาะ หลังจากเข้า CapCut มาแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนกดบวกโปรเจกต์1ครั้ง แล้วไปหาวิดีโอที่ทุกคนถ่ายมาเนาะ ก็คือวิดีโอนี้เลย แล้วก็มาเพิ่มคลิปเสียงต้นฉบับนะ ไม่ต้องรีบเพิ่มก็ได้ทุกคน เดี๋ยวผมเพิ่มไว้ก่อนเลยก็ดีนะ เพิ่มไว้ก่อนเลยก็ดี ประมาณนี้ แล้วให้ทุกคนออกมาปรับอัตราส่วนภาพเป็น9:16นะ แล้วก็ซูมเข้าไป ขยายเข้าไปเนาะ ให้มันได้แบบนี้ โอเค หลังจากได้ตามที่ต้องการแล้วขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนมามาร์กจังหวะเพลงเนาะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
โอเคเนาะ บีทเพลงก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ไอ้ท่อนสีเหลืองๆที่เรากดไว้นี่ก็คือ จะเป็นตอนที่เราเอาไปเขาเรียกอะไรนะ ไปเปลี่ยนชุดเนาะ ไม่ใช่ดิ เอาไปแบบเปลี่ยนท่อนเป็นชุดใหม่ ไอ้ที่ท่าใหม่เนาะที่ผมบอกให้ทุกคนถ่ายหลายๆท่านั่นแหละ นี่ อันนี้ขั้นตอนแรกก็คือวูฟมาแบบนี้ นี่ อันนี้ก็แยกไป ลบด้านหน้าทิ้งแบบนี้เลย โอเค แล้วนี่ก็ภาพวูฟเอามาสักประมาณนี้ เนาะ สักประมาณนี้แหละ ไม่ต้องเอาไปยงไปเยอะอะไรหรอกเนาะ เดี๋ยวผมดูก่อนนะทุกคนนะ สักประมาณนี้แล้วกัน โอเค อันนี้เอาประมาณนี้เนาะ แล้วก็แยกไป แล้วก็ลบทิ้งก่อน แบบนี้หนึ่งที แล้วก็ลบเสียงเพลงทิ้งไปด้วย แล้วก็บันทึก ไปหนึ่งรอบแบบนี้ โอเค หลังจากบันทึกเสร็จกดย้อนกลับ กดย้อนกลับอีกที กดย้อนกลับ แล้วก็ลบไอ้ด้านหน้านี้ทิ้งไปเลยเนาะ ฟูบ แล้วขั้นตอนต่อมา เราก็มาหาท่าใหม่เนาะ นี่ผมจะสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะ โอเค เอาประมาณนี้ พอไหมวะ สั้นเกิน เนาะ ประมาณนี้เนาะ เอาถึงประมาณนี้แหละ นี่แยกไป แล้วก็ลบทิ้ง ลบด้านหลังนี้ทิ้งไปด้วยนะ นี่อันเนี้ยลบทิ้งไปด้วย แล้วก็บันทึกแบบนี้ แล้วก็ย้อนกลับอีกที ทำแบบนี้ให้มันได้สัก5คลิปนะทุกคนนะ ไอ้5คลิปเลยนะ ก็คือเราถ่ายมา5ชุดไง ก็คือต้องเป็น5คลิปเนาะ เนี่ยก็แยกไป ลบประมาณนี้ แล้วก็เลื่อนดูว่าจะเอาถึงประมาณไหน เดี๋ยวผมจะเอาสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ นี่ลบไป ฟึบ เดี๋ยว นั่นไงผมว่าแล้วลืมจริงด้วย <laughs> โอเคอันนี้ก็เลื่อนมาดูสักประมาณนี้อันนี้คือจุดเริ่มที่เราจะเอาเนาะผมจะสักประมาณนี้ แล้วผมก็จะเอามาสิ้นสุดอยู่ตรงนี้โอเคแยกไปลบทิ้ง ฟูบแล้วก็ลบนี้ทิ้งด้วยอันนี้ก็จะเป็นชุดที่3ที่เราทำแล้วนะก็คือ เราจะทำทั้งหมดประมาณสัก5ชุดเนาะก็คือตามจังหวะเพลงเลยเพราะว่าบีทเพลงมันก็มี3 4บีทเนาะ4บีทก็คือรวมตอนต้นคลิปที่เราเปิดมาก็จะเป็น5เนาะ โอเค นี่เราก็เลื่อนมาต่อมูฟ เดี๋ยวผมจะสักตอนที่มันเริ่มยืนขึ้นแล้วกันเนาะประมาณนี้เนาะแยกไปลบนี้ทิ้ง ฟึบแล้วก็เลื่อนมาหาตอนที่เราจะเอา นี่ประมาณนี้เนาะ แยกไป ลบ แล้วก็ลบไอ้ด้านล่างทิ้งไปด้วยไอ้คือเสียงเพลงเหมือนเดิมทำเหมือนเดิมเลยเนาะ นี่แล้วก็ยังอีกอันเดียวละ อีกอันเดียวแล้วอีกอันเดียวแล้วเนาะอันนี้แล้วก็อันที่4แล้วเนาะ ลบไป นี่อันสุดท้าย อันสุดท้ายเอาสักประมาณไหนวะ <laughs> ไม่รู้จะเอาจุดเอาเลยวันทุกคน ลบไป แบบนี้ฟูบเดี๋ยวผมจะสักประมาณนี้เนาะ โอเคประมาณนี้แล้วกันแล้วก็ลบไปเหมือนเดิม แล้วก็เซฟ นี่มันก็จะได้แบบนี้แล้วกดย้อนกลับแล้วเปิดกลับมาให้มันได้มีเสียงเพลงเหมือนนี้เนาะกดออก แล้วทุกคนเข้าสู่แอป VSCO เลย รอบนี้ก็คือเราจะทำการ slow มานะ นี่มี5คลิปแล้วก็ slow ไป5คลิปเลย แบบนี้ ฟืบ เครื่องมือความเร็วแล้วให้ทุกคนขยับไอ้ด้านหน้านี่มานิดนึงนะ ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ ปรับให้เป็น 0.1 เลย นี่ แล้วก็บันทึกไป แบบนี้เนาะ เดี๋ยวผมจะตัดไปตอนนี้ผมทำเสร็จแล้วเนาะก็คือเราจะทำแบบนี้ประมาณ5คลิปแล้วเนาะมันจะซ้ำมันจะนานไปเนาะเดี๋ยวคลิปมันจะนานเกินเดี๋ยวไปกันเลย โอเคนะตอนนี้ผมก็ได้ทำการ slow เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแล้วก็กดออกไปเลยแล้วเข้าสู่แอป CapCut อีกครั้งหนึ่งแบบนี้ แล้วให้ทุกคนมาเพิ่มคลิปวิดีโอที่ทุกคนไปอันนั้นมาเมื่อกี้เนาะ ก็คือเราจะเพิ่มออกมาหมดเลยก็คือนี่อันที่1ที่2 3 4 5โอเคออกมาหมดเลย แบบนี้แล้วก็ลบคลิปด้านหน้านี้ทิ้งไปเลย แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือให้ทุกคนมาตัดอันนี้มันให้ตรงกับเส้นเหลืองที่เราตัดไว้นะ ไม่ใช่ตัดไว้ดิตรงกับไอ้จุดสีเหลืองที่เรา mark ในจังหวะเพลงไว้ เนาะนี่เราก็ลบออกมาให้มันตรงแบบนี้ โอเคลบออกไป แบบนี้เลย เนาะ ลบออก ลบออกแบบนี้ ฟูบ ใกล้แล้ว ลบไปเรื่อยๆเนาะ อันนี้จะเป็นคลิปแบบง่ายแสนง่ายเลยเนาะ โคตรง่ายเลย <laughs> นี่อันสุดท้ายแล้วก็ลบไป อ้าวทำไมเป็นงี้อ่ะ เอามันไปตัดทำไมข้างบนอ่ะ คือเราอยู่ข้างล่างอ่ะ เอ้า อะไร มันเป็นอะไรของมึง <laughs> พ่อหนุ่มเอ้ย อะไรวะ อะไรวะทุกคน เห็นไหม แปลกนะ <laughs> อะไรวะ โอเค ช่างมันเถอะ โอเค หลังจากได้แบบนี้ขั้นตอนต่อมามากดตรงจุดสีขาวนี่ แล้วหาตรงคำว่าดำเลื่อนเนาะ เอาดำเลื่อนทุกอันเลย นี่ นี่ก็ดำเลื่อนเหมือนกัน นี่ก็ดำเลื่อน อันนี้ก็ดำเลื่อนเหมือนเดิม เนาะ หลังจากได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือการปรับโทนสีนะ การปรับโทนสีของเราก็จะง่ายๆ แต่ก่อนจะไปปรับโทนสีอย่าลืมเอาคลิปดอกกุหลาบดอกซากุระอะไรก็ว่ากันไปมาใส่ก่อนนะ เอาเป็นคลิปนี้แล้วกันเนาะ คลิปไหนดีวะ นี่แล้วกันเนาะ โอเค แล้วก็ปรับให้มันเต็มจอแบบนี้ ฟุบ แล้วขั้นตอนต่อมาปิดเสียงมันด้วย แล้วกดเข้าตรงคำว่าผสม แล้วเอาตรงคำว่าฟิลเตอร์ นี่
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน
เนาะ นี่มันจะได้แบบนี้เลย
คน
แต่ว่าผม แนะนำว่านี่อย่าเพิ่งใส่แล้วกันเนาะ เพราะว่า เห็นไหมเมื่อกี้ทุกคนเห็นไหมเอฟเฟกต์ไอ้ดอกซากุระมันไม่ได้หายไปด้วยเนาะ เราค่อยมาใส่อีกทีแล้วกันอันนี้เนาะ โอเคแบบนี้แล้วก็ตัดไป แยกลบ โอเค แล้วขั้นตอนต่อมาเราก็จะปรับโทนสีแล้วเนาะ ก็คือให้ทุกคนเลื่อนมาหาตรงคำว่าภาพซ้อน เพิ่ม overlay แล้วมากดเข้าสต็อกวิดีโอเนาะ แล้วเอาเป็นวิดีโอสีดำออกมาแบบนี้ แล้วให้ทุกคนอ่ะมากด ตึงมาเนาะ คือว่าตึงกดคำว่าตึงเลย นี่ แล้วก็ลบวิดีโอทิ้งไป เนี่ย ลบทิ้งไปเลย แล้วก็ปรับไอ้สีดำไม่ลากมาให้มันสุดกับคลิป แบบนี้เลย แล้วก็ปรับขึ้นให้มันเต็มจอแบบนี้ แล้วให้ทุกคนกดเข้าผสมแล้วฟิลเตอร์เหมือนกัน ไม่ใช่ดิ เอา overlay เนาะ แล้วก็ปรับความแข็งกระด้างนี่ลงมา ก็คือเอาประมาณไหนก็ได้ที่ทุกคนคิดว่าสวยเนาะ เดี๋ยวผมสัก70ก่อนแล้วกัน แล้วก็เริ่มมาด้านหน้าสุดเหมือนเดิม เพิ่ม overlay รอบนี้เอาเป็นสีขาวนะ เมื่อกี้สีดำรอบนี้สีขาว แล้วก็ทำเหมือนเดิม ตึงอยู่ไหนวะ โอเคนี่ แล้วก็ลบไอ้วิดีโอทิ้งไป ฟึบ แล้วก็ลากมันมาให้สุดเหมือนเดิม นี่ แล้วก็ปรับให้เต็มจอ ผสม overlay เหมือนเดิม นี่ก็ปรับเอาตามใจชอบเหมือนเดิมเนาะ โอเค หลังจากได้แบบนี้แล้วขั้นตอนต่อมาก็คือกดปรับแก้ แล้วกดเข้าตรงคำว่าความสว่าง อันนี้ปรับเป็นบวก10นะ อันนี้ก็บวก15แล้วกันเนาะ ไม่20เลยแล้วกัน15 20แล้วกันเนาะ แล้วก็อันนี้ผมจะปรับเป็น10ความอิ่มตัว การเปิดรับแสงผมจะปรับเป็นสัก15เนาะ ความคมชัดผมเอาสัก20แล้วกัน25เนาะ ไม่ใช่20ดิ25แล้วก็เอากดผิด ไฮไลท์นี่ผมเอาเป็นลบ50เลยเนาะ โอเค มันก็จะได้สักประมาณนี้ลองมาดูว่าสวยไหม โอเค ภาพมันดูขาวๆไปนะ ถ้ามันขาวเกินไปแล้วก็มาปรับไอ้สีขาวนี่ลง ผสม เอาสักประมาณนี้แล้วกันเนาะ40โอเค นี่ มันก็จะออกแนวละมุนละมุนละเนาะ นี่โคตรสวยอะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
เนาะ
ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
แล้วก็บันทึกไปเลยแบบนี้ แล้วก็รอมันก่อนนะ หลังจากบันทึกเสร็จแล้วเรายังจะแบบเข้าไปตัดอีกรอบนึงนะ ก็คือว่า รอบต่อไปคือเราจะใช้เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะ คือเราจะไปตัดอีกรอบนึงอ่ะ คือเอาออกมาแหละ แต่เราจะแบ่งฉากอีกรอบ คือเราจะใส่เอฟเฟกต์สีดำที่ผมใส่ตอนแรก แล้วเอฟเฟกต์ซากุระมันไม่กินไปด้วยเนาะ ก็คือเราจะใส่เอฟเฟกต์นั่นแหละ โอเค หลังจากเสร็จแล้วก็กดออกไปเลย แบบนี้ แล้วกดบวกโปรเจกต์ใหม่1ครั้ง แล้วเอาวิดีโอที่บันทึกมาเมื่อกี้เอาออกมาแบบนี้ แล้วให้ทุกคนเลื่อนมาหาตอนที่มันเริ่ม ตอนที่มันหน้าจอดำ นี่เนาะ สักประมาณนี้แล้วกัน ลองแยกไป ฟุบลองใส่ดูนะว่าได้ไหม ดำเลื่อน เนาะ
ใครกันที่ ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
นี่ ถ้ามันอันนี้ขึ้นไปแล้วก็ปรับขึ้นสัก1วิแล้วกันเนาะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก
นี่สวยสวยสวย อันนี้ก็ ก่อนจะเข้าตรงนี้เนาะ อันนี้ก็แยกไป แล้วก็อันนี้ก็ปรับเป็น1วิเหมือนกัน มันสวยอยู่นะ1วิอะ แล้วก็อันนี้ด้วย ก่อนที่จะเปลี่ยนฉาก โอเค ประมาณนี้ แยกไป แล้วก็ดำเลื่อน1วิ โอเค นี่ อันนี้ด้วย ประมาณนี้ วุบ แยก ดำเลื่อน แล้วก็เอาเป็น1เนาะ นี่ เรามาดูกันนะว่าจะเป็นยังไงเนาะ
ใครกันที่ทำให้ฉันรัก ใครกันที่มาอยู่ในความฝัน คนที่ฉันคิดถึงอยู่ทุกวัน ก็ใครคนนั้นฉันเรียกว่าเธอ
แล้วก็บันทึกไปเลย คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเด้อและอย่าลืมกดเปิดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ บ๊ายบาย
連れて進め。どうしたって勝てない夢も止まれない今も誰かのために強くなれるなら何度でも立ち上がれ。